ดูดออกนิดเดียว
อ่า นิดเดียวค่ะ ออกแล้ว เก่งมาก
ใช่แล้วลูกออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว
ออกแล้ว
ไม่เจ็บ
นี่ไงมาแล้ว ไม่เจ็บหรอกลูก
ไม่มีอะไรเจ็บเลยลูกนี่โอ้คุณพ่อเลยเอาโชว์ให้ดู
มาแล้วดูนะดูนะ ออกมาแล้วดูนะ นี
พ่อ
โอ้โหฟังดูดิ
่โอ
ดูสิ้ลูก
เห็นไหม
ฟังดูดิ
อืม
โอ้
โล่งไหมโล่งไหมลูก
อ่า
โล่งค่ะ
เห็นไหมเก่งมากลูก อีกอีกทีนึงนะคะ
นี่ของพ่อ
อีกทีนึง
ทำความสะอาดที่นอน
เก่ง
โอ้โห
เก่ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ มาแล้ว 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 นี่มาแล้ว มาแล้ว
คีบออกมาเลยออกมาแล้วเห็นไหม
อุ้ยปัง
โอ
โอ้
้
อุ้ยปังน่ากลัว
ยอะไรอ่ะ
โหเป็นเส้นเลย
เห็นไหม
ขอดูอีกทีลูกขอดูอีกทีนะหนูจะได้หายแล้วนะลูก
อีกนิดนึงนะคะลูกเก่งหนูเก่งมาก
มีอีกก้อนหนึ่งนะ หนูนอน
เออ
พ่อ
จับคุณพ่อเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนะลูกนะ
เก่งมากลูก
หมอเอาแค่นี้ มาเดิน นิดนึงลูกเอาไหลลงให้หมอหน่อยเอาไหลลง
นะ
โอ้โหมาเป็นก้อนเลยลูก
โอ้โห โอ้ยโอ้ยพอแล้วลูก ว้า
โอ้น่ากลัว
อื
ยาวเลยอีกนิดเดียวนะลูก
มอีกทีนึงนะลูกนะ
อีกนิดเดียวคนเก่ง
เจ็บปะ
หนูจะได้โล่งนะลูกหนูจะได้โล่งนะหนูมาจากไหนนะลูก
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
น่าจะไม่
หนูมาจากไหนนะ
เก่งมาก
จัง หมอดิ
จันเลยเหรอ
เก่งมากลูก
อื
ว้า
มใกล้หมดแล้วลูกใกล้หมดแล้ว
ว